こんにちはโปเต้ですสวัสดีนะครับโปเต้ครับผม เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Skin-Mind by Potae เย้ วันนี้นะครับเราจะมาเอาเซรั่ม 3-4 ตัวมาผสมรวมกันแล้วค่อยโบกไปบนหน้านะครับ แนะนำให้ใช้เฉพาะตอนกลางคืนนะครับผมก่อนนอนนะฮะเพราะว่า มันค่อนข้างจัดหนักจัดเต็มนะครับผม ส่วนที่ญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้อาจจะไม่มีปัญหานะครับในเรื่องของการใช้เซรั่มที่ให้ดูมีส่วนผสมมากขึ้น หรือมีเนื้อที่หนักขึ้น เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นๆแล้วครับกำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ แต่ยังเป็นฤดูใบไม้ร่วงอยู่นะครับ อยู่ในอุณหภูมิที่ 18 ถึง 24 องศาประมาณนี้โดยประมาณ ก็ถือว่าเย็นสบายดีครับผมก็เลยเริ่มจะใช้เซรั่มที่ หลายๆตัวได้มากขึ้น เนื้อเริ่มหนักได้มากขึ้นนะครับ ปริมาณก็มากขึ้น แต่สำหรับประเทศไทยนะครับยังเป็นเมืองร้อน ถ้าคุณนอนห้องแอร์คุณทำแบบเดียวกับผมได้เลย หรือถ้าคุณไม่ได้นอนห้องแอร์คุณก็ทำแบบเดียวกับผมได้ แต่ลดปริมาณลงไปอีกตามเหมาะสมนะครับ ซึ่งดูเอาแล้วก็ make sense common sense ตัวเองเอานะครับว่าประมาณนี้น่าจะกำลังดีสำหรับการที่เรานอนห้องพัดลมนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเซรั่มตัวไหนบ้างที่ผมนำมาผสมมี 3-4 ตัว และผมทดลองใช้ทดลองทำแบบนี้มาแล้ว 10 กว่าวัน เดี๋ยวมาดูกันแล้วผมเห็นเลยว่า เฮ้ย ผิวหน้ามันใสกริบกริบแบบขึ้นอีกเยอะมากนะครับ คือดูนะ นี่คือสีผิวของผมนะ ออกจะเป็น brown ๆใช่ไหมแบบน้ำตาลแดงใช่ไหมมันไม่ได้แบบโหขาวมาก แต่มันใสกริ้งเลยอ่ะ หน้าผิวหน้าเนียนใสกริ้งเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมเอาตัวไหนมาผสมอะไรกันบ้างนะครับผม มากันที่ตัวแรกเลย ยาสามัญประจำบ้านของเราคือ Estee Lauder ANR แทรมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะโดดเด่นเรื่องซ่อมแซมผิวกู้ผิวโทรมนะครับ ตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นกำลังดีนะครับ Estee Lauder ANR นะครับ ตัวที่ 1 ผ่านไป ตัวที่ 2 L'Occitane Immortelle นี่นะครับ ตัวนี้คือ reset ผิวนะครับผม แล้วก็ exfoliate ผิว ผลัดเซลล์ผิวเล็กน้อยนะครับผม ตัวนี้เน้นเรื่อง reset ผิวเลย คือสภาพผิวที่โทรมเนี่ยเขาจะหรือสภาพผิวที่ขาดสมดุลเนี่ยเขาจะ reset กลับให้มีค่าเป็นศูนย์แล้วค่อยเริ่มบำรุงสิ่งที่ดีๆ เข้าไปใหม่ อันนี้คือเด่นมากในเรื่องของการ reset นะครับ reset ค่าของผิวให้กลับไปที่ศูนย์นะครับทำให้ผิวกลับไปมีสมดุลสุขภาพดีตามปกติก่อนนะครับ นี่คือ L'Occitane Immortelle นะ และตัวถัดไปก็คือ Lancome Advanced Genifique นะครับผม ตัวนี้เป็นการบำรุงให้ผิวหน้านั้นมีผิวที่โอ้โหกระจ่างใสสดชื่นดูผิวเด็กนะครับ และกระชับรูขุมขน ตัวเนี้ยบำรุงแบบเข้มข้นสูงสุดนะครับล็อกไม่ใช่ L'Occitane Lancome Advanced Genifique นะครับผม แล้วพอผมเอา 3 ตัวนี้มาผสมกันเนี่ย เนื้อเขาค่อนข้างใกล้กันนะ ถ้าให้เรียงนะครับ เรียงเราจะเรียงตัวนี้เบาสุดใน 3 ตัวนี้นะ เบาสุด แล้วก็ตัวนี้เบารองลงมา แล้วตัวนี้ค่อนข้างจะหนึบๆนิดนึงนะครับ เพราะเขาเป็น oil นะครับผม คราวนี้วิธีใช้นะครับ ผมจะ drop นะครับ อันนี้เข้ามาสู่วิธีใช้เลยนะ ผมจะ drop อันเนี้ยไป 1 หยด 2 หยด ประมาณ 2 หยด และอันนี้ 2 หยดนะครับ Lancome เอาใหม่นะ reset กันใหม่นะ Lancome 2 หยด ANR 2 หยด แล้วก็อันนี้ L'Occitane นะครับ 1 ปั๊มนะครับ ก็ใส่เข้าไปบนฝ่ามือนะครับ แล้วก็ warm ก่อน แต่หน้านี่คือต้องลงน้ำตบไว้แล้วนะสำหรับก่อนนอนนะครับ ลงน้ำตบอะไรเรียบร้อยปุ๊บ ฟึบ แล้วก็ tap เลยครับ ฟึบ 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 ไปเรื่อยๆ เหลือก็ลูบตรงลำคอไปนะครับ แล้วก็ไปนอน แต่ถ้าใครเป็นคนผิวแห้งแล้วรู้สึกว่าต้องการความชุ่มชื้นมากกว่านี้ คุณก็เพิ่มมอยเจอไรเซอร์พวกครีมหรือพวกเจลก็ได้นะครับ เพิ่มลงไปอีกได้นะครับผมได้เลย แต่นี้ในส่วนของเซรั่มคือผมเอา 3 ตัวนี้ผสมกันแล้วคุณเอ้ยหน้าแบบ ปังปุริเย่มากอะคือแบบเฮ้ยหน้าฟูหน้าใสหน้ากริบกริบกริบอ่ะ ดีไงถึงเอามาบอกพอทดลองทำก่อน คือครั้งแรกก็เห็นผลเลย คืนแรกเห็นผลแต่เรารู้สึกว่า มันก็อาจจะมโนเองก็ทำไปเลยต่อเนื่องไป10 12 คืนละตอนเนี้ยนะเมื่อคืนนี้คือคืนที่ 12 ก็ทำต่อเนื่องเนี่ยปริมาณอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ 2 หยด อันนี้ 2 หยด และอันนี้ 1 ปั๊มนะครับ แล้วคุณไปดูผลลัพธ์ได้เลยว่าภายในระยะ 1 อาทิตย์เนี่ย 7 วันเนี่ย ผิวคุณจะกริบ กริบกว่าเดิมมากๆนะครับผม ซึ่งตอนแรกอ่ะมันไม่ได้เกิดมาจาก 3 ตัวนี้นะ มันเกิดมาจากแค่ 2 ตัวนี้ที่ผมทำก่อน 2 หยด 2 หยด แล้วก็ลงบนหน้าแล้วไปนอน มันก็ใส แต่ทีเนี้ยเรารู้สึกว่าช่วงนั้นเรามีสิวตรงเนี้ยนะครับ สิว 2 เม็ดเนี่ย แล้วเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมี เดี๋ยวยุบ เดี๋ยวยุบ เดี๋ยวมีภายใน 1 อาทิตย์นี้มันประหลาดประหลาด ผิวเราจะไบโพล่าไปหน่อยนะ เราก็เลย reset ผิวด้วยตัวนี้ ก็เลยเพิ่มลงไปอีก 1 ปั๊มกับ 3 ตัวนี้นะ ฟรึบแล้วลง เฮ้ย สิวยุบด้วยนะ แล้วหน้าก็กระจ่างใสเนียนกริบด้วยนะ มันดีไปหมดเลย แล้วตอนนี้มีความคิดว่า กำลังจะเพิ่มอีก1ตัว ซึ่งเป็นสุดที่รักนั่นเอง ปกติสุดที่รักเนี่ยจะแยกใช้ไปเลยตัวเดียวโดดๆ แต่เดี๋ยวจะลองดูแล้วเดี๋ยวมาบอกผลลัพธ์นะครับ ว่ามันมีอะไรที่กริบขึ้นไหม ก็คือเจ้าตัวนั้นก็คือ Clarins Double Serum นะครับผมทรัม ตัวนี้คือสุดที่รัก รักมากชอบมาก และคงใช้ไปทั้งชีวิตนี้แล้วนะครับ ดีจนดีจนดีไม่รู้จะบอกยังไงว่ามันดียังไง ซึ่งผมเชื่อว่าคนที่ใช้ก็การันตีว่าดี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 แน่นอน <laughs> นั่นแหละ ก็เดี๋ยวจะมาบอกผลนะ แต่เดี๋ยวจะเริ่มทำคืนนี้คืนแรกนะครับ แต่ว่าไอ้ที่ทำมาแล้ว 12 คืนก็คือ 3 ตัวนี้ ดูตรงนี้ เห็นไหมว่ามีเม็ดสิวมีรอยสิวมีรอยแกะอะไรตามปกตินะครับและหน้าเนี่ยไม่ได้โอ้โหเป็นคนผิวขาวนะเห็นไหมว่าเราก็มีผิวที่แทนๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับแต่มันใสกริบ ดูดิแล้วผิวฉ่ำสุขภาพดีนะครับมีวาวเห็นปะ มีวาวไม่ได้หน้าแห้งอ่ะ ไปลองกันเลยครับทุกคนนะใครมีเซรั่มอี3ตัวนี้อยู่ที่บ้านอยู่แล้วหรือจะบวกตัวที่4เข้าไปอยากลองทำไปพร้อมผมเลยก็ได้นะแต่ผมแนะนำว่าให้เริ่มทำจาก3ตัวนี้ก่อนใครมี3ตัวนี้อยู่แล้วเอามา mix รวมกันแล้วลองทำดูนะครับผมการันตีว่าเห็นผลดีเยี่ยมแน่นอน คือทำแล้ว happy เฮ้ยคอนเทนต์นี้ต้องมาเพราะว่า ก็มันเกิดจากความบังเอิญนะทดลองทำคิดเอาเองนู่นนี่นั่นแล้วก็ฟึบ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 ไปเรื่อย เด็ดดี ไปลองนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ลากันไปก่อนนะครับแล้วใครใช้ทดลองแล้วดีขึ้นยังไงหรือไม่ดีหรือเฉยๆหรือยังไงมาบอกผลลัพธ์กันได้เลยแต่ผมการันตีว่าดีขึ้นเพราะแต่ละตัวเนี่ย ประสิทธิภาพเขาทำงานเสริมกันนะครับเขาเสริมประสิทธิภาพในการทำงานซึ่งกันและกันผมการันตีว่ามันเห็นผลแน่ๆยังไงก็เห็นนะครับแต่ใจเย็นนิดนึงผมให้เลย1สัปดาห์ยังไงก็เห็นผิวจะต้องเนียนใสกริบแบบนี้นะครับแน่นอนและผิวจะมีสมดุลมีสุขภาพดีเนียนใสแน่นอนนะครับวันนี้ก่อนจากกันนะครับผมขอกดไลค์ให้หน่อยนะไลค์ Subscribe แล้วก็กระดิ่งทิ้ง ให้เป็นกำลังใจหน่อยนะและเดี๋ยวจะทดลองทำอะไรมาให้ดูเรื่อยๆนะครับผมยังมีเซรั่มจากฟากเกาหลีอีก 4 3 4 ตัวยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับเดี๋ยวรอแล้วครับอดใจรอนิดนึงนะครับเพราะตอนนี้ก็เข้ามาสู่ระบบการทำงานประจำแล้วมันก็เลยจะไม่ค่อยมีเวลาคลอดคลิปมากสักเท่าไหร่นะอาทิตย์หนึ่งก็พยายามจะทำให้ได้1หรือ2คลิปนะครับผมขอบคุณนะครับที่ติดตามขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับอาริกาโตโกไซมัสนะครับให้บ๊ายบายไปก่อนนะ บ๊ายบายไซโยนาระ ลองดูนะ